อาร์ต พศุตม์เคลื่อนไหวทันทีหลังหมอก้องออกมายอมรับเป็นพระเอกกอดาราหักหลังเพื่อน จากกรณีที่ก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นเรื่องพระเอกดังกอแทงข้างหลังอาร์ต พศุตม์ ซึ่งก็มีคุยไปยังเกรทวรินทรซึ่งทางอาร์ตเองก็ออกมาพูดแล้วว่าไม่ใช่หนุ่มเกรทพร้อมโพสต์ขอโทษด้วยว่าเพิ่งเห็นว่าคนโยงไปหาน้องเกรทแต่ไม่ใช่น้องเกรทนะครับน้องนิสัยดีมากเจอผมทุกครั้งไหว้ผมทุกครั้งน้องเกรทน่ารักครับอย่าโยนอะไรแย่ๆไปให้น้องครับส่วนเป็นใครนั้นน่าคิดครับคนที่คุณก็รู้ว่าใครอันนี้ต้องขอโทษน้องด้วยถ้าให้คนเดาไปหาน้องน้องเขาแมนพอ น้องเขาโดนสอนมาดีจากครอบครัวเขาไม่ปากไม่ดีแบบนั้นหรอกครับไว้ส่งหมูกรอบไปให้ทานนะครับล่าสุดได้มีเฉลยดาราอักษรกอไก่คือหมอก้องสรวิทย์ได้ออกมาพูดยอมรับณตอนนั้นพูดเรื่องเขาจริงตอนที่มีประเด็นอาร์ตออกจากช่อง3แล้วเราไม่ได้คุยคนเดียวมีคนมาเล่าให้ฟังแล้วคุยกันด้วยความที่ผู้จัดการคนเดียวกันเลยถามว่าอาร์ตออกจากช่อง3เหรอเอาจริงๆมันง่ายมากเลยถ้ามีปัญหาอะไรอาร์ตสามารถโทรหาได้เลยไม่ต้องรอให้ถึงวันนี้มันไม่มีใครผิดทั้งเขาทั้งเราถ้ามีการเข้าใจผิดก็ควรยกหูเคลียร์กันไม่ได้ใส่ร้ายอาร์ตมันคือข้อเท็จจริงที่เขาหมดสัญญากับช่อง3แล้วตอนนั้นผมก็หมดสัญญาเลยถามว่าไปเล่นละครช่องอื่นได้เหรอถ้าเป็นแบบนี้แต่ณตอนนั้นเรารู้แค่ว่ามีน้องดาราบุคคลที่3เอาไปพูดต่อแต่เรื่องมันจบไปตั้งแต่10 ปีที่แล้วไม่ได้โกรธที่อาร์ตออกมาพูดเข้าใจได้จริงๆเราสองคนอาจเป็นเหยื่อของบุคคลที่3ถ้าอาร์ตรู้ว่าผมโดนอะไรจากบุคคลที่3คนนี้อาร์ตอาจจะเห็นใจผมก็ได้นะหลังจากหมอก้องออกมายอมรับแล้วเป็นพระเอกดังกอเพื่อนดาราหักหลังอาร์ต พศุตม์ต่อมาเมื่อไปส่องความเคลื่อนไหวของหนุ่มอาร์ตก็พบว่าได้โพสต์ข้อคิดไล่ยาวระบุว่าก๊อปมาครับอ่านแล้วชอบแล้วเมื่อไหร่ถึงจะเห็นความผิดพลาดของตัวเองเรามองเห็นความผิดพลาดของคนอื่นได้อย่างรวดเร็วแต่กลับทำเป็นมองไม่เห็นเมื่อเป็นความผิดของตนเองคล้ายกับสำนวนที่ว่าความผิดคนอื่นเท่าภูเขาความผิดตัวเราเท่าเส้นผม คนที่ชอบโทษคนอื่นหรือชอบโทษเหตุการณ์ต่างๆรอบตัว ลึกๆแล้วเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนแออีโก้สูงเพราะความจริงแล้วการที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ล้วนมาจากการกระทำของเราการกระทำของคนอื่นและปัจจัยต่างๆอีกมากมายทั้งที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้มันไม่ได้เกิดจากเราหรือใครเพียงคนเดียวแต่พวกเขาก็เลือกที่จะมองข้ามความผิดพลาดของตัวเองแล้วไปเพ่งโทษที่คนอื่นแทนเพราะมันง่ายนอกจากจะเป็นการผลักความรับผิดชอบไปแล้วยังทำให้เขารู้สึกผิดต่อตัวเองน้อยลงหลายครั้งที่เรารู้สึกโกรธเมื่อโดนคนอื่นเอาเปรียบแต่เราก็เป็นฝ่ายได้เปรียบเองกลับรู้สึกเฉยๆแล้วมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยซะงั้นพอลึกๆในใจของเรา ก็แอบเข้าข้างตัวเองอยู่แล้วเป็นทุนเดิมทำให้บางทีเราก็มองความผิดของตัวเองเป็นเรื่องเล็กๆไม่ได้บอกว่าให้เอาแต่โทษตัวเองหรือกลด่าตัวเองซ้ำๆเมื่อเกิดเรื่องผิดพลาดนะเพราะแบบนั้นมันก็ไม่ช่วยอะไรเหมือนกันนอกจากจะทำให้รู้สึกแย่ไปกว่าเก่าแต่อยากให้แฮชแท็กย้อนมองการกระทำของตัวเองดูบ้างลองหาสาเหตุว่าการกระทำของเราที่ทำให้เกิดผลลัพธ์เช่นนั้นเราต้องกล้าพอที่จะยอมรับความจริงกล้าที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเองกล้าที่จะขอโทษออกไปอย่างจริงใจแล้วแก้ไขให้มันถูกต้องทุกคนล้วนมีเหตุผลมา support การกระทำของตัวเองอยู่แล้วซึ่งเหตุผลของแต่ละคนมันเป็นเรื่องปัจเจกสิ่งที่สำคัญกว่าเหตุผลในการลงมือทำก็คือมันเกิดผลกระทบอะไรจากการกระทำนั้นมากกว่าเพราะเหตุผลที่เราทำมันอาจจะดีสำหรับเราแต่มันอาจจะไม่ดีสำหรับคนอื่นก็ได้ไงดังนั้นควรมองเรื่องส่วนรวมเป็นหลักก่อนแฮชแท็กพยายามลดอีโก้ของตัวเองลงบ้างเราจะไม่มีวันพัฒนาหรือก้าวไปข้างหน้าได้เลยถ้าไม่สามารถยอมรับและเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเองสิ่งสำคัญคือเราไปแก้ไขที่คนอื่นไม่ได้เราทำได้แค่ตระหนักรู้แล้วแก้ไขที่ตัวเองแทนถ้าการกระทำของคนอื่นมันเป็นพิษต่อเรามากๆก็คงต้องพยายามถอยห่างออกมาเลิกกล่าวโทษคนอื่นเลิกโทษสถานการณ์ต่างๆที่ไม่เป็นอย่างใจหวังเลิกโทษดินฟ้าอากาศและสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เลิกโทษตัวเองแล้วมาหาทางแก้ไขพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นกันเถอะทุกอย่างอยู่ที่มุมมองและวิธีการคิดของเราทั้งนั้นขอขอบคุณภาพจากคุณอาร์ต พศุตม์และแหล่งข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ